วันนี้ที่โครงการอาคารอัดน้ำบ้านนาแซะพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชุมพร พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรี ลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดชุมพรเป็นวันที่สอง ซึ่งโครงการอาคารอัดน้ำบ้านนาแซะพร้อมระบบส่งน้ำแห่งนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อช่วยเหลือราษฎรตำบลบ้านนาจังหวัดชุมพร ซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำทำการเกษตรในหน้าแล้ง ปัจจุบันสามารถส่งน้ำสนับสนุนให้แก่เกษตรกรจำนวน สองร้อย ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรในฤดูฝนจำนวน สามร้อย ไร่ และหน้าแล้ง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไร่ ได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี นอกจากนี้ได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานนาแซะทิพธารา มีสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำนักงานกปร.และกรมชลประทาน จะสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยจะดำเนินการปรับปรุงงานป้องกันตลิ่งด้านเหนือน้ำ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ความยาวด้านละ แปดสิบ เมตรขุดลอกตะกอนทรายด้านหน้าอาคาร และขุดลอกลำคลอง ความยาว ห้าสิบ เมตร ขุดขยายพื้นที่รับน้ำด้านเหนือน้ำบริเวณตลิ่งฝั่งขวา และปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำของราษฎร โอกาสนี้องคมนตรีและคณะลงพื้นที่ไปเยี่ยมบ้านของนายภูมิพัฒน์ศรีพีรการ ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ที่ สิบ ตำบลบ้านนา อำเภอเมืองชุมพร ซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ใหญ่บ้านและประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำโดยในพื้นที่มีการขุดบ่อน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง และยังเป็นตัวอย่างให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ได้เห็นประโยชน์ของการมีแหล่งน้ำสำรองไว้ใช้เอง ซึ่งสอดคล้องกับแนวทางในการจัดหาน้ำต้นทุน เพื่อแก้ปัญหาในหน้าแล้งหากฝนทิ้งระยะเป็นเวลานาน